สวัสดีครับแฟรนไชส์ I Love Pizza นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการหารายได้ที่ทำง่ายมากกำไรดีสามารถทำที่บ้านหรือหน้าร้านก็ได้นะครับ หรือในแอป Delivery ก็สามารถทำได้นะครับกำไรเฉลี่ยต่อวัน 1,000 ถึง 3,000 บาท เอกลักษณ์ของแบรนด์เรานะครับ คือแป้งจะนุ่มมากกรอบนอกนุ่มใน ทิ้งแป้งไว้ไม่แข็งนะครับ รสชาติกลมกล่อมเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทำพิซซ่า I Love Pizza ถามว่ายากไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าทำง่ายมาก เหมือนเราเล่นขายของนะครับนำแป้งมาทาทาซอสใส่ท็อปปิ้ง ราดด้วยซอสและโรยด้วยชีสนำเข้าอบนะครับ อบเสร็จตัดแบ่งพร้อมเสิร์ฟได้เลย เอาจริงๆนะครับ น้องตัวเล็กๆเนี่ยสามารถทำเองกับผู้ปกครองได้เลย ถามว่าขายดีไหมในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ด้วยราคาที่ไม่สูงนะครับ ไซส์เล็กเราขายเพียง 59 บาท ไซส์กลาง 79 บาท ไซส์ใหญ่ 139 บาทครับ ซึ่งทุกคนสามารถซื้อได้ สามารถขายในแอป Delivery ยอด 1 วัน โดยประมาณนะครับเกือบๆ100 ถาดเลยนะครับทำไมถึงต้องเป็นแฟรนไชส์ I Love Pizza เหรอครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ด้วยราคาแฟรนไชส์เนี่ยถูกมาก 2,999 บาท คุณได้อุปกรณ์ทุกอย่างครบเลยนะครับ หม้ออบลมร้อนเอยมีดตัดพิซซ่าที่ขูดชีส ขวดซอส 3 ขวด ตะหลิวตักพิซซ่า 2 อัน เขียงพลาสติก เมนูพิซซ่าขนาด A4 ป้ายไวนิล I Love Pizza นะครับ ซอส 3 อย่าง มอสซาเรลล่าชีส 2 กิโล 1 ก้อนนะครับ ยังไม่พอ เรายังแถมแป้งคละไซส์ให้คุณอีก 25 แผ่น บอกเลยว่าคุณแค่ขายแป้งหมดล็อตเนี้ย คุณก็ได้ 2,000 กว่าบาทแล้ว แทบจะคืนทุนที่คุณลงมา อันนี้ขนาดยังไม่นับอุปกรณ์ที่เราให้ไปนะครับ บางสาขานะครับขาย 2 วันคือคืนทุน อันนี้เรื่องจริงครับ มีคนทำมาแล้วนะครับ สาขานาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยให้มีรายได้ สามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้ มีเงินเก็บนะครับ ถ้าสนใจแฟรนไชส์สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 099-249-6532 ได้เลยครับ